นี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะคะสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ต้องบอกก่อนเลยว่าจังหวัดแรกที่เราพบผู้ติดเชื้อคือจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการส่งนักรบชุดขาวนะคะไปช่วยเหลือถึง2ชุดด้วยกันล่าสุดค่ะทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ได้ส่งบุคลากรทางการแพทย์หรือว่านักรบชุดขาวชุดที่3นะคะจำนวน9คนไปช่วยเหลือสู้ภัยโควิดที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยอำเภอเมืองเชียงใหม่ทางด้านของนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่พ่อแม่ญาติพี่น้องได้เข้าร่วมให้กำลังใจและส่งทีมนักรบชุดขาวจังหวัดเชียงใหม่ทีมที่3ค่ะมีทั้งหมดจำนวน9คนคุณผู้ชมเพื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่จังหวัดสมุทรสาครระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ
ซึ่งก่อนออกเดินทางนะครับได้เข้าสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญและกำลังใจท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นครับมีการตั้งแถวมอบดอกไม้ให้กับนักรบชุดขาวพร้อมส่งขึ้นรถ และหลังจากนั้นนะครับก็จะมาปฏิบัติหน้าที่ตามเป้าหมายซึ่งบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่จะกลับมาทุกคนนะครับก็ต้องถูกกักตัว 14 วันและตรวจหาเชื้อโควิด -19 จนกว่าร่างกายจะปลอดเชื้อสมบูรณ์แข็งแรงจึงจะสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติต่อไปได้ครับ
ทั้งนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้กล่าวว่าภารกิจในครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในสถานการณ์จริงที่มีการระบาดหนักบุคลากรที่เกี่ยวข้องในจังหวัดต่างๆจะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพประชาชนและร่วมกันแก้ไขสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งการส่งทีมนักรบชุดขาวนะคะนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งทีมนักรบนั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนของชาวเชียงใหม่ที่ไปช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันและนับว่านักรบชุดขาวเป็นบุคคลที่เสียสละชีวิตส่วนตัวและครอบครัวเป็นบุคคลที่มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจซึ่งก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนจังหวัดสมุทรสาครต้องบอกเลยนะคะว่าขอแสดงความชื่นชมทุกท่านที่เสียสละขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ